เอ้ยมาเบิ่งเห็ดใหญ่ ดอกละโลเอาโลด
ปูมัน
คุณนะโอ้ยตายโอ้ยพี่ไอ้
ไปอีหลี หักจ่อย
โอ้ยเสียดายแต่ผ้าหักเหรอ
มันหนักแห้ง
ป้าดว่าสิจับให้เบิ่ง ผู้ใด
เป็นของเรา
สวัสดีครับอยู่กับโฮมฮัก Channel คือเก่านะครับ มื้อนี้เปิดคลิป ยามมื้อคืน <laughs> เพราะว่ามาไต่เอายามมื้อคืนครับ พอสองดอก เปิดคลิปแบบว่าเห็นหน้าครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาไต่เห็ดยามมื้อคืน
โอ้ยมันออกงามคักแน่เถอะเนาะ
ตั้งตัวปูอีกแล้ว
อยากพ่อหลายๆนี่ดอกงามๆสิ
เดี๋ยว
งัด เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วบ่ แม่นเห็ดระโงกบ่
สี่จูมหุ่นต้นนี่
เอาอีก
เอองามงามพอหลายๆแน่พอหน่อยแท้
เก็บสะสมไปนำ ข้อดอกแรกแหกหมานเห็ดระโงกขาว
เอ้ย
มื้อนี้ <laughs> เอามีดเกี่ยม
ห่วย อยากออกซาเถอะเนาะ
ไปมาเก็บเห็ดบานนี่มาไต่เห็ด หนองคาย พ่อหมู่แรก อย่า
นี่ไต่ไฟเก็บอยู่
ไต่ไฟเก็บเบิ่งแน่ไข่หน่อยๆดิใหญ่แล้วแน่หม้อมันหน่อยคักแน่
เอาเก็บเอาแม่
เฮ้ย
หนึ่งดอก
มาเด้อเก็บเห็ดเด้อ
สองสาม
ทึ่งเมีย
ทั้งเสา <laughs> ขึ้นผู้สูง
เห็ดกำลังสิออก ดอกนี่ยังงาม
อันนี้ มานก้อนหมูแล้วกันผิด
ขึ้นพี่ใหญ่แล้วมัน
โอ้ยดอกน้อย
ดอกน้อยเนาะ
ดอกน้อยก็เอารถ เติมกัน
เดี๋ยวไข่นั่น
แม่นบ่ เออแม่น
แกไปหันละแม่บักอามข้างๆไปทางนั้น เปื่อยๆไปนั่นละ
อันนี้เห็ดหยังเนี่ย
เปื่อยๆไปทางอัน
เห็ดระโงกขาวป่ะนี่ ที่มันคล้ายเห็ดระโงกขาวครับ
เอา งามงาม
ระวังมันหล่น
โอ้ว้าวโอ้ว้าว
งามขนาด สวยงาม อารามตา
ดิ
เพิ่นเหลาขามันดีๆ เพิ่นเห็ด เหลาขามันลอยๆ ลอย
ๆ โอ้ น้อยคัก
น้อยก็เอาคือเก่า เก็บเห็ด
ถ้าเขาเห็ดเผาะก็เกิดได้หลาย
ยามกลางคืน น้อยๆ ก็เดี๋ยวเห็น
เอาล่ะ
ที่ซอกหิน
โอ้ย เอาได้อยู่
บ่ได้
เห็นบ่แม่ต้น โอ้ย ติด
อยู่ในหลืบก็มี แต่ดอกงามอยู่ อันนี้ ดอกหนึ่งอยู่นี่ เห็ดหน้าแหล่บ่ เห็ดหน้าแหล่ นี่คือสิเป็นดอกขาว ดอกสีขาว ดอกน้อยๆ มันเกิดครับ เกิดลีลี่ ไปเบิ่ง ดอกบานมัน เก็บนำหมู่นะ ดอกน้อยๆ
งาม เห็ดหัวกะพ่นขี้ดิน
เหลืองล้วนๆ
มันไข่มันเนี่ยนะพี่ใหญ่มัน
อันนี้ก็แม่นบ่
เออ
โอ้ กำลังสิเกิด
เออ กำลังสิออก
เก็บเอาไหม
อันนี้ข้างใน ข้างในมัน
ตัวนี้ก็แม่น
มันมีอีกอยู่บ่
ตาดีแท้
ยังในคนเก็บเอาเด่นเนาะ เพียสามดอกงามๆ พี่ เออ ขี้หินแห่กับดอกซ้ำนี่แหละ เห็ดขี้หินแห่
จังหาง่าย
ลูกอีเห็ดเอาหมด
เอาบ่นั่น
บ่ เอาของ
มันใหญ่ก่อนบ่
คุณอยู่กกไม้
บ้านใดตัวนี้
ธนาคาร นี่ล่ะ อยู่ไกลๆ ก็สิเก็บ
ก็นอนขี้หินแห่คือเฮาเนี่ย
เห็นบ่พี่กับน้องหั่น เออ สองดอกน้อย
สองหรือสาม
สามดอก
เอามันคือสั้นขึ้นไปเรื่อยค่ะ
เออ สั้น
ไปเรื่อย
มันเกิดครับ เกิดลีลี่ ให้เบิ่ง ดอกแรกแหกหมานบ่ หรือว่าเห็นแล้ว
เห็นอยู่ โอ้ย สอง อุ้ย ยังไง
งามอยู่เด้นี่
ขี้ไก่กือ
ไก่กือหน่อยมันกินเห็ด
ว่ามันเห็ดเผาะแตก
ที่แต่เห็ดระโงก
เห็ดแล้ง
เก็บตั้งเมื่อคืนนี่จนสอดแจ้ง
เห็ดแล้ง เห็ดแล้ง
เช้าได้ไต่ไฟแล้ว
แตกมาย่อแม่แย่ โอ้ย เสื้อสิพ่อ
ให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ทะเลหมอกยามมื้อเช้าเนาะ ข้างล่างพู้นก็สิเห็นหลังคาวัดครับ ข้างล่าง อันนี้ข้างเทิงมามันก็สิเป็นทะเลหมอกครับ เดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ่งวิว 360 องศาเนาะ เห็นทะเลหมอกอ้อมไปเบิด นี่ครับ สวยงาม บรรยากาศยามมื้อเช้าสดชื่นครับ
เขาเจ้าไปแล้วบ่มี
ดอกแรกแหกหมาน
เป็นของเรา เอาหมวกเอาหมวก
มาได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไหมย่างไปเลย
ไปกันเฮา
ตอนนี้กำลังสิไปเก็บเห็ดครับ
เนี่ยผู้เบาให้
หลายคน
อันนั้นจากกันสังคมไปนั่นก็สิฮอดหนองคายน่ะ
เรียนบ่ได้คือทางนี้
แล่น
ได้มุกไปสิเนาะมองได้ไปบ่ได้เอาไม่เซาะเซาะสะก้อนแม่ข่อยแม่
โอ้ยได้หน่วยเดียวนึง
เออก็สิพาตะก้อนพริกคือพ่อกันนั่น
ข่อยก็เลยนี่นึงแต่ว่าเขาทิมแล้ว
ไปไปน้ำลงบ่น่ะ
เออม่วนตุลุยตุลุยใช่ไหม
เอาฝาก
ได้บ่ก็เอาเนี่ยปล่อยน้ำนะ
ไปก็ได้คักแน่แต่
เมื่อมึงเอาแม่
สรุปผลงานมื้อนี้ครับ
เบิ่งของกูรอดไผสิสู้นี่เอามามันสู้
โอ้ยผมมันไงก่อน
เอาดิ
เห็ดขาวกัน
อันนี้ของ
รุ่นพุ่นเนาะรุ่นว่าไปตกในแม่น้ำโขงเนาะ
ผู้ข่อยก็ตกแม่น้ำโขงคือกัน
โขงพอดีเลย
แต่ละตาตาของแต่ละคน
เจ้าว่านั่นบ่นี่เห็ดระโงกบ่นี่
จักกันว่ามันใจจะเอาเด้อ
นั่นมีแต่ดอกพอดี
อันนี้
เก็บเห็ด
มันกัน
เนาะ
เสียไปจะข้าว